เมลัยรวมกลุ่มกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเขาเราลมพัน ก็เปิดประตูสวรรค์จันโซดาบันแห่ง วันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนั้นนานเจอจาก ใจ โทไอเกินน้ำมีดีกีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฝันอำพรอ้อมลมชมดาว เครื่องเด็ดมาตวงควงพร้าวมาเล้ามาลมสุขใจทุกคืน อารมณ์ ในรถของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเรายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่คิดเต้าบรรทัด หยัดยืน คน อื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์มีไล แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลอง มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชื่นใจ นั่งร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสุข ดีรำไร เลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา อารมณ์ ในรถของแอลกอฮอล์ โกเล้งยังเมาไม่พอแม้นมรณาเพราะเรายิ้มยืน ท่านสุนทรภู่ ทัดหยัดยืน อย่าขอบและคน อื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม ลัย แดดลมลมแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชื่นใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาม จะนำเราไปสู่ มีลำไหลมีดวงไทยสหายสุรา ขอบคุณครับสำหรับ ผู้ชมนะครับ สองหมื่น คนดูแล้วก็ ไลค์นะครับกดไลค์ สองหมื่น ไลค์เลยทีเดียว ขอบคุณมากมายนะครับเป็นแรงอกแรงใจให้เด้อนะครับฝากน้ำนะครับฝากช่องของเซลล์หว่อง Channel นะครับหรือเซลชัยยศนะครับเป็นเซลขายคูโบต้านะครับเจริญชัยแทรกเตอร์มุกดาหารนะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล แวะเขามาทักมาท่าได้นะครับเจริญชัยแทรกเตอร์มุกดาหารนะครับทางเขาสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับของมุกดาหารนะครับเขามาแล้วเขามาแล้วจ้างที่ว่าน้ำไผ่นะครับโทรหาได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้านะครับหน้าโปรไฟล์นะครับหน้าโปรไฟล์กสิมี อ่ากสิมีเป็นการการแนะนำสินค้านะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับ ผู้ใดท่านใดนะครับที่ ที่ สนใจผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับโทรมาได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า หก หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ดครับสองเบอร์ไม่สองใจนะครับเซลล์หน้าตาบดีครับแต่ว่ามีเสน่ห์แขววองน้ำหายซะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวออกไม่เลยบัตรนี้ ออกจากไลฟ์สดได้ไรบัตรนี้ การไลฟ์สดกับ อยู่น้ำมันดนเนาะ